สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับข้อคำถามของพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับวันนี้ครับเฮียครับผม
ครับ
ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเริ่มที่จะทำนาปังแล้วครับเฮีย
ครับ
อยากจะได้ยาคุมเลนชุดที่ดีที่สุดนะครับ และก็ครบเซตที่สุดนะในการที่จะดูแลวัชพืชในนาข้าวนะครับ แล้วก็บำรุงต้นข้าวได้ด้วยครับเฮียให้คำแนะนำด้วยครับผม
ได้ครับก็สวัสดีชาวแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกท่านนะครับครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของแฮปปี้คลินิกนะครับเกษตรกรสอบถามมานะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้กำลังเริ่มฤดูกาลนาปรังหลายคนนี่เริ่มฉีดแล้วโอ้ยหว่านข้าวไปแล้วแช่ข้าวไปแล้ว
ครับ ครับ
จะทำการควบคุมวัชพืชในนาข้าวอย่างไรบ้างมีกี่วิธีวิธีไหนที่ควรจะใช้
ครับ
นะครับเพราะว่าการควบคุมวัชพืชในนาข้าวนี่มีอยู่ทั้ง สามสี่ ช่วงนะช่วงแรกก็คือคุมเลน
ครับ
คุมค่า ยาฆ่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการคุมเลนก่อน
ครับช่วงทำใหม่ๆเนี่ยต้องคุมเลน
นะ หาต้องคุมเลนก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ในบางพื้นที่หรือว่าในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยที่ทำนาปรังกันนะฮะการควบคุมวัชพืชนี่ฉีดถึงสองหนก็มีแล้ว
ครับผม
นะครับคือฉีดคุมเลนด้วยฉีดคุมค่าด้วย
อ๋อ ครับ
หรือฉีดคุมเลนด้วยแล้วก็ไปฉีดยาฆ่าตอนข้าวเล็กด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าบางครั้งนี่บางพื้นที่นี่มีปัจจัยในการควบคุมนี่ที่มันไม่ได้ตามตามเงื่อนไขของการใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับก็เลยต้องฉีดกันสองครั้ง
ครับ ครับผม
ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เลยที่ไม่ที่จำเป็นต้องใช้เลยคือครั้งแรกการคุมเลน
ครับ
จะนิยมกันใช้เยอะมากที่สุดเลย
ครับ
แล้วรอบที่สองอาจจะเป็นคุมเลนบวกคุมค่าหรือคุมเลนบวกยาฆ่า
อืมครับ
ครับ แต่ถ้าในบางพื้นที่ที่ก็มีน้ำดีอะไรดีนี่ก็คุมเลนครั้งเดียวก็ เสร็จในครั้งเดียวเลยก็มีครับ
ครับ นี่แหละครับเฮียคือข้อคำถามของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ชุดคุมเลนที่เฮียคิดว่าดีที่สุดนะครับ และนอกจากนั้นนะครับมีตัวยาที่จะบำรุงข้าวครับเฮียครับผม
ได้เลยครับก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทำนาปรังปี หกสี่ทับหกห้า เป็นต้นฤดูนะครับก็จะมาตกอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา
ครับ
มกราซึ่งในช่วงนี้อากาศมันจะเย็นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมจะจัดเป็นยาชุดของคุมเลนที่ดีที่สุดช่วยในการบำรุงการแตกราก
ครับ ครับ
เร่งการแตกหน่อไปด้วยเลยเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะทำให้ข้าวนี่ชะงักการเจริญเติบโต
หมายความว่าฉีดรอบเดียวครั้งเดียวเนี่ยจบเลย
ครับฉีดในครั้งเดียวเลยเป็นเซตเดียวกันเลย
อ๋อ คือผสมเป็นชุดเดียวกันได้เลย
อ่าครับครับผมเป็นยาเป็นยาเซตครบเซตเลย
อ๋อ ครบเซตเลยครับพี่น้องครับนี่โอ้ที่บอกว่าครบเซตครับผมเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
อ่าเป็นยาครบเซตเลย ครับผม อ่า ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดของคุมเลนครบเซต เสร็จในครั้งเดียวเลย
โอ้ คุมเลนครบเซต
นะฮะเสร็จในชุดเดียว
เสร็จในชุดเดียว หมายความว่ายังไงครับเฮียครับผม
ในความหมายก็คือว่ามีการใช้ยาคุมเลน
ครับ
บวกกับยาจับหน้าดินแล้วก็บวกกับยาเร่งกระตุ้นการแตกรากแล้วก็เร่งการแตกหน่อด้วยเลยครับ
อืม รายละเอียดเป็นไงบ้างครับเฮียครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูยาคุมเลนครบเซตนะครับว่ามีอะไรบ้างและแต่ละตัวใช้ยังไงกันบ้างนะครับ
ครับผม
ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ กองหลัง
กองหลัง
ครับตัวนี้เป็นตัวคุมเลนนะครับ
อืม
อ่าเป็นตัวคุมเลนโดยเฉพาะเลย
ครับเอาในหนึ่งชุดนี่มีกี่ขวดครับเฮียกองหลัง
อ่าในหนึ่งชุดนี้นี่สำหรับสิบไร่นะครับสำหรับสิบไร่จะมีกองหลังอยู่สามขวด
โอ้สามขวดนี่เลย
ฮะครับสำหรับชุดสิบไร่นะค้รับ
โอ ครับพี่น้องครับนี่ชุดสิบไร่เนาะ
ครับผม
ครับเอาต่อครับผม
ครับตัวที่สองก็จะเป็นตัวของ ไบโอเซฟเฟอร์
ไบโอเซฟเฟอร์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ฮะ ขนาดห้าร้อยซีซีนี่ได้สิบไร่เลย
อืมครับผม
ครับผมอันนี้ตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับส่วนตัวที่สามครับ เจียเมนเตน
เจียเมนเตนครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับขนาดสองร้อยห้าสิบซีซีนี่ก็ฉีดได้ถึงสิบไร่เลย
โอ้ชื่อตัวนี้คุ้นๆเนี่ยเฮียนี่
อ๋อตัวนี้จะคุ้นถ้าใครที่เอาไปแช่เมล็ดข้าวตอนในข้าวกระทบหนาวหรืออยากให้ข้าวออกรากดีๆแล้วก็ตั้งหน่อไวๆ
โอ้ ครับผม
นะก็จะใช้เจียเมนเตนในการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว
สองสามคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของการแช่เมล็ดข้าวนี่ด้วยเจียเมนเตน
อ่าใช่ครับผม
เอาแล้วเจียเมนเตนนี่มารวมกับกองหลังแล้วก็ไบโอเซฟเฟอร์ได้ไงครับผม
ครับเจียเมนเตนนี่จัดเป็นสินค้าที่กว้างมาก
ครับ
สโลแกนของเขาคือแช่ชุบฉีด
แช่ชุบฉีดครับ
ครับก็คือความหมายแช่เมล็ดข้าวได้
ครับ
เพื่อช่วยกระตุ้นการแตกรากในหน้าหนาวช่วยในการตั้งหน่อในหน้าหนาวที่ว่ามันตั้งหน่อช้านะครับ
ครับ
ตัวเจียเมนเตนเนี่ยช่วยกระตุ้นให้ออกได้ดีมาก
ซึ่งเราก็ทำคลิปไปแล้ว สองสาม คลิปครับผม
แช่อันนี้แช่นะครับต่อไปมาดูชุบนะครับ
แช่ ชุบนี่คือยังไงครับ
ชุบก็คือชุบในท่อนมันสำปะหลังกับท่อนอ้อย
โอ
อันนั้นเดี๋ยวคง้จะมีในคลิปต่อต่อไป
ครับผม
ครับแล้วก็อันที่สามคือฉีด
ฉีด
อ่าฉีดยาตัวเดียวได้ทั้งแช่ชุบฉีด
ครับ
ฉีดก็คือเอาฉีดมาบวกกองหลังเพื่อกระตุ้นการแตก๋ราก
อ อซึ่งเป็นคลิปวันนี้เนี่ย
อ่าคลิปวันนี้ครับ
คือเจียเมนเตนเนี่ยคือใช้ในการฉีด
อ่า ใช่ครับครับก็เลยจะเจอเจียเมนเตนอยู่อ่าในหลากหลายกลุ่มสินค้า
อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคงจะเจออีกเพราะว่าตัวนี้สามารถไปลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและของแมลงได้อย่างดีเลยเดี๋ยวเราจะเจอเจียเมนเตนอีกหลายรอบอยู่ครับ
ครับผม ครับเฮียครับหลังจากที่เห็นหน้าตานะครับยาแต่ละตัวแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติครับผมแต่ละตัวว่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างครับผม
ครับผม ได้ครับสำหรับตัวกองหลังนะครับจัดเป็นตัวคุมเลนนะครับตัวนี้นี่รับประกันได้เลยว่าไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวแล้วก็เม็ดข้าวใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับผม
นะกองหลังเป็นยาคุมวัชพืชที่งอกจากเมล็ดเท่านั้น
อื
นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมดินของเกษตรกรเนี่ยต้องเก็บพวกหญ้าเก่าพวกหญ้าแขนงต้นเก่าออกให้หมดนะครับ
ม ครับผม
เพราะการฉีดกองหลังหรือยาคุมเลนเนี่ยมันจะคุมเฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ด
หญ้าที่เกิดใหม่
อาหญ้าที่เกิดใหม่
ครับผม
ครับผมแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะคุมเมล็ดข้าวไม่คุมนะครับปลอดภัยต่อข้าว
ครับ อ
ไม่มีผลืกระทบกับรากข้าวและหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้น
ม ครับผม
นะบริษัทการันตีเลยว่าไม่แดงไม่งันไม่อ่าน
โอ้นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่เนาะ
นะครับกล้ารับประกันเลย
นี่ครับผมอืม
นะครับอันนี้คือกองหลังนะครับ
ครับผมครับ
ครับมาดูตัวที่สองนะครับ ไบโอเซเฟอร์
ครับ
ไบโอเซเฟอร์เนี่ยคือเรียกเป็นยาจับหน้าดินนะเพื่ออธิบายการง่ายๆนะครับ
อืม โอ้ครับ จับหน้าดิน
อ่า จับหน้าดินก็คือว่าจะไปล็อกให้ทำยากองหลังนี่ล็อกติดหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิม การล็อกติดหน้าดินแน่นขึ้นกว่าเดิมก็ทำให้คุมวัชพืชได้ดีกว่าเดิมครับ
อืม ครับผม
ด้วยไบโอเซเฟอร์
ไบโอเซฟเฟอร์ครับผม
อ่าครับผม
จับหน้าดินนะครับ
ครับยาจับหน้าดิน
ครับ เจเมนเตนอีกครั้งครับ
และ เจียเมนเตนเป็นตัวกระตุ้นการแตกรากทำให้ออกรากหากินได้เยอะ
อื
แล้วกระตุ้นการแตกหน่อ
ม ครับ
แตกหน่อข้าวที่มันจะแทงขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งตั้งลำได้ไว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวตอนนี้เนี่ย
ในหน้าหนาวสำคัญมาก
ครับผม
ที่ข้าวจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ
ก็เลยรวมเอาตัวนี้เข้าไปด้วยกันเลย
รวมตัวนี้เลยก็เลยเรียกว่าเป็นชุดครบเซตเสร็จในชุดเดียว
อื ม โอ้ครับนี่นี่ที่ไปที่มานะครับของยาทั้งสามตัวนะครับกองหลังไบโอเซฟเฟอร์แล้วก็เจียเมนเตนนะครับผม
ครับอ่า ครับ ครับผม
เรื่องของอัตราในการใช้นะครับเฮียครับผม
ครับครับสำหรับชุดนี้นะครับอ่ากองหลังสามขวดไบโอเซฟเฟอร์หนึ่งขวดจีเมนเตนหนึ่งขวดชุดนี้ได้พื้นที่สิบไร่
โอ้ได้สิบไร่เลย
อ่าใช่ครับ
โอ้สิบไร่เลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็อัตราในการใช้ล่ะครับเฮียครับผม
อัตราการใช้ผมคิดอ่าผมแนะนำเป็นต่อไร่แล้วกันเนาะเพราะว่ามีการฉีดทั้งทั้งสะพายหลังทั้งปั๊มลากสายทั้งโดรนผมตีเป็นว่าขวดหนึ่งได้กี่ไร่แล้วกันเนาะ
อ้าวครับ ครับ ครับผม ครับผม
อ่าหนึ่งขวดจะได้พื้นที่อยู่ประมาณสามไร่ถึงสามไร่ครึ่ง
อ๋อ นี่นี่นี่ครับผมสามไร่ถึงสามไร่ครึ่ง
อ่า หรือ ครับหรือว่าอัตราการใช้สามร้อยซีซีต่อพื้นที่หนึ่งไร่
อืม
ครับอ่า
ครับผมครับครับ
ครับ ส่วนไบโอเซฟเฟอร์หนึ่งขวดตรงนี้นี่ใช้ได้ถึง สิบไร่เลย
สิบไร่เลย
ก็คือใช้ห้าสิบซีซีต่อพื้นที่หนึ่งไร่
อ๋อห้าสิบซีซี
ครับผมต่อพื้นที่หนึ่งไร่
ต่อ ต่อพื้นที่หนึ่งไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับเพราะฉะนั้นขวดนี้ก็จะได้สิบไร่
ครับผม
ครับส่วนตัวเจียเมนเตนเนี่ยใช้น้อยกว่าเพื่อนเลยใช้ยี่สิบห้าซีซีถึงสามสิบซีซีต่อไร่
ครับ ครับผม
อ่านี่ชุดนี้นะรวมกันว่าเป็นคุมเลนครบเซตเสร็จในชุดเดียว
ครับผม
ฉีดได้พื้นที่สิบไร่
สิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับผม
ครับ
ชุดนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับเฮียสโลแกน
เป็น อ่าสโลแกนก็คือคุมเลนครบเซตเสร็จในชุดเดียว
คุมเลนครบเซต
เสร็จในชุดเดียว
เสร็จในชุดเดียวนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
พี่น้องที่มีความสนใจครับเฮียสามารถที่จะจัดซื้อได้ที่ไหนเนาะ
ครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องอที่จะเอาไปชุดคุมเลนครบเซตเสร็จในชุดเดียวไปใช้นะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง
ครับ
YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะฮะแล้วก็ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง TikTok แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับ
ครับพี่น้องครับนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่คุมเลนครบเซตเสร็จในชุดเดียวนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ย ใช้ได้ในพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ครับพี่น้องครับรายละเอียดต่างๆนะครับเฮียอุ๊ดเพิ่นได้เว้าจา ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันแล้วนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ อย่าลืมประสานมากันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคุมเลนครบเซตเสร็จในชุดเดียวครับพี่น้องครับนี่